สวัสดีเจ้า เอฟ ซี วันนี้ทิพวรรณจันทร์สวยปา เอฟ ซี มาแอวเจ้า นี่เหรอ นี่นะเจ้านะศูนย์รวมวัฒนธรรม เจ็ดชาติพันธุ์นะเจ้าหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวโป่งกุ่มนะเจ้าบ้านโป่งกุ่มตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดนะเจ้าเนาะ นี่ มีพี่น้องนะเจ้าเนาะอันนี้พี่น้องกะเหรี่ยงคอยาวนะเจ้าเนาะอันนี้ ฮูนะเจ้ากะย่อฮูใหญ่นะเจ้าอันนี้เป็นเย้านะเจ้าอันนี้ลีซออันนี้เป็นมงนะเจ้าอันนี้อาคาอันนี้ลาหูเนี่ยก็เดี๋ยวจะปาไปแอวก่อนที่เราจะเข้าไปเราต้องผ่านด่านประตู นี่ บ้านเราว่าประตูเงินประตูคำนี่หัวสลัดเจ้าหัวตาแสงคนนี้เนาะเหมือนบ้านเราแต่ก่อนก็เจ้า เอฟ ซี ดูนี่เจ้าเปิ้นพาไม้ไปกีบไปกีบเปิ้นก็มาแปลงประตูปัดโท เนี่ยที่พวกมันจะสวยชอบที่สุดเลยเป็นประตูนะเจ้าเนาะเขาจะเข้ามาเขาก็ง้างประตูนี่ปิดบ้านเขาก็เขาก็จะง้างประตูนี่ยกประตูนี่ยกเข้ายกออกนั่นนะเจ้ายกมาปิดประตูได้แต่นี่ยกมาได้เพราะว่าเปิดเปิดเพื่อเขาเข้านะเจ้าเนาะอันนี้ประตู พอต้องบนแล้วเจ้าซุ้มประตูนี่ก่อนที่เขาจะเข้าไป แต่ที่ลืมมาได้ นี่ เหลียวมาตั้งนี้เจ้า ประตูผี <laughs> นี่อันนี้เจ้าประตูผีนะเจ้าเนาะอันนี้ประตูผีนะเจ้ามีสัญลักษณ์นะเจ้า เพศผู้ชายเพศผู้หญิงประตูผี มันมีประวัติอย่างใดประตูผีนะเจ้าเนาะมีความเชื่อจะใดเดียวบึดนะเจ้าเนาะที่ประวันจะสวยจะไปอ่านพอนี่มีบัวชวนนะเจ้าเนาะเนี่ยจะเฮ้อนะเจ้าเนาะเจิญจวนนะเจ้าพี่น้องอ่า ตามบ้านตามเมืองแขกตั้งบ้านตั้งเมืองเฮานะเจ้าใครอยากจะมาแอวก็เดี๋ยวที่ประวันจะสวยจะปาไปแอวตรงนี้เอาพอเนี่ยปาดโอ้อันนี้หักไม้ <laughs> มาเล็กมาเล่นเลยนะเจ้าเนาะโอ้อันนี้ประตูผีนะเจ้าเนาะ ของพี่น้องประตูผีของพี่น้องอ่า ชนเผ่าอาคานะเจ้าเนาะมันมีประวัติจะใดก็เดี๋ยวเขาก็มาเล่าทีหลังเชิญเข้ามาเลยเจ้า โอ้สวัสดีเจ้า อันนี้พี่น้องชนเผ่าอะไรอย่างนะ
ค่ะ
โอ้พี่น้องอาคาสวัสดีเจ้า โอ้ดูมันมีผ้ามีครัวตัวเนี่ยโอ้สวัสดีเจ้า
อืม สวัสดี สวัสดีเจ้า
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 กินข้าวแล้วยังกินข้าวแล้วยัง
อีกก็ มันมียอจริงผักกาดมาหลาย
อื
เอ
ผักกาด
ม
อเจ้านี่มีของขายตัวเนี่ยดูเป็นมีของขายตัว
เออแต่ก็
หลายอย่างมีตังเงินเนี่ยเจ้ามีนะ มีสร้อยคอเออมีสร้อยคอมีสร้อยแขน
อืม
เออมีสารพัดกำไล
กำลา
โอ้
โกโก้
ดูนี่นี่ เอฟ ซี นี่
ก็ว่าเออก็ว่า
เนี่ย โอ้เจิญนะเจ้าเนาะเจิญ เอฟ ซี เนอะมาเอวนะเจ้าเปิดกำลังแปลงบ้านเหมาะขนาดเลยโอ้อันนี้เนาะเนี่ย
อืม มาเอลิกะ
โอ้
อืม
เออเนี่ยเสื้อก็สวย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 นี่ เด้อ
เชื่อเชื่อเชื่อ
โอ้ เจ้าก็เดี๋ยวไปเดินดูตังปูนกันเนอะก็เดี๋ยวจะมาอุดหนุนเนาะมาแอวเนาะจ้าเดี๋ยวปิ๊กมาเนอะ
เออเลเลเวนมาเออ เออเออ
โชคดีโชคดีเจ้าโอ้
โชคดีโชคดี
เนี่ยของบ้านเปิ้นนี่เนาะ เจ้าเนาะโอ้ สวยขนาดเลยสวัสดีเจ้า เออสวัสดีค่ะ นี่น้องสาวลูกสาวสวยๆมีผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะเจ้าเนาะอันนี้ชนอะไรอย่างหาชนเผ่าอย่างอะลูก
เหยาครับ อันนี้เหยา
อ่ะเย้าได้เจ้าเนาะอันนี้พี่น้องเย้าของเฮานะเจ้าเนาะสวยเลย <laughs> อุ้ยขอโทษขอโทษเนี้ยงามขนาดเลยถ้าจะอุ่นดีเนาะ <laughs> อุ่นนะเจ้าเนาะนี่เจ้า เอ่อมีของขวัญนะเจ้าเนาะของฝากเอาจะซื้อไปเป็นของฝากมีเสื้อผ้าโอ้ ผ้างามขนาดเลยเนี่ย
อันนี้ผ้าปักเองค่ะ
อ๋ออันนี้ปักเองกะเจ้าอืมอันนี้อันนี้เป็นผ้าอย่างอะเอาไปพันคอหรือว่าใดนี่
ผ้า ผ้าปูโต๊ะ
อ๋อผ้าปูโต๊ะนะเจ้าเนาะอันนี้เป็นผ้าปูโต๊ะ ดูนะเจ้าเนาะของที่ระลึกของฝากมีเยอะแยะเลยกระเป๋าสวยๆนี่อันเนี้ยอ่า โอ้โห เนี่ยพยักมาแอวเลยนะเจ้าเนาะ บ้านหมู่บ้านจะอยู่ในหมู่บ้านโป่งกลุ่มของเฮานะเจ้าตำบลปะเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดดูนี่ผ้าพันคอสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนี่กระเป๋าตัวโอ้กระเป๋านี่สวยจังเลยเนี่ย อ่างามๆเลยนะเจ้าเนาะ หลายๆชนเผ่านั่นน่ะเจ็ด เผ่าพันธุ์ชาติพันธุ์ของเฮา นะเจ้าเนาะพี่น้องชนเผ่าของเฮานี่พอไปตังปูนนะเจ้านี่หลายๆเลยเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ลุงขี้เมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้พอกันนะเจ้าเดี๋ยวทิพวรรณจันทร์สวย เอาไว้เพียงเต้าอี้กันเด้อนะเจ้าเนาะทิพวรรณจันทร์สวยขอไปแอว <laughs> พอตั้งแน่เนี่ยกระเติ้ลลุง <laughs> ม่วนขนาดเลยหมู่บ้านพวกเนี้ยเนี่ยแปลงบ้านอย่างอี้ก็ได้เนี่ยลุงเนี่ยนะลุงเนาะ <laughs> คนหลังคนหลังลูกปนาหนึ่งหลังกุ้งไทยราชหนึ่งหลัง
โอ้แต่พูดแฮม
เออโอ้เนี่ย โอ้สวยงามเลยนะเจ้าโอ้ได้จะได้ปลาอันเปื้อนๆน้องๆปี้ๆมาแอวกันเนาะเจ้าเนาะ โอ้
ค่
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ะ เคยเจอที่ในทีวีอ่ะ
สวัสดีเจ้า เจ้าเออนี่ดูคุณพี่นี
<laughs> คร่ับสวัสดีครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับคุณพี่หน่อย
โชคดีค่ะ
ครับ